ทองคำเป็นธาตุชนิดหนึ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ จัดอยู่ในจำพวกโลหะมีค่าอย่างหนึ่ง มนุษย์รู้จักนำทองคำมาทำเครื่องใช้ และเครื่องประดับตกแต่งร่างกาย มากกว่า 4-5,000 ปีมาแล้ว เพราะทองคำมีสีเหลืองสุกปลั่งสวยงาม ไม่มอง ไม่เป็นสนิม และคงทนถาวร ประกอบกับทองคำที่พบมีปริมาณอยู่ไม่มาก จึงยิ่งเป็นสิ่งที่มีค่าสูง ดังนั้นนอกจากจะใช้หล่อทำรูปเคารพ เครื่องใช้ เครื่องประดับตกแต่งแล้ว ยังนำมาเป็นสื่อกลางสำหรับกำหนดมูลค่าในการซื้อขายแลกเปลี่ยนกับมูลค่าของสิ่งอื่นๆ ด้วย สารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน โดยพระราชประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ฉบับเสริมการเรียนรู้เล่ม 8
โอเค